AC Schnitzer คือแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในฐานะผู้ที่ทำให้ BMW ซึ่งเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงอยู่แล้ว ไปได้เร็วกว่าแรงกว่า AC Schnitzer เนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้เก่าแก่เท่าไหร่นะก็เป็นแบรนด์ในยุค 80 นะครับ แต่รากเหง้าของแบรนด์เขานั้นนะสามารถย้อนกลับไปได้ในปี 1967 ครับ จากการก่อตั้งทีมที่มีชื่อว่า Schnitzer Motorsport เป็นของพี่น้องสองคนโจเซฟและก็แฮเบิร์ต Schnitzer ครับ คือนายโจเซฟ Schnitzer เนี่ยเป็นคนที่ชนะนะครับการแข่งขัน German Championship ในปี 1966 ด้วยรถ BMW 2000 Ti ซึ่งการแข่งขันนี้ก็ทำให้ BMW สนใจในตัวของ Schnitzer Motorsport นะครับ แล้วก็ชักชวนให้ Schnitzer Motorsport มาแข่งรถให้กับบริษัท BMW นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ โดยรถแข่งที่โด่งดังในประวัติศาสตร์นะครับก็คือ BM Schnitzer CSL ในช่วงยุคทศวรรษที่ 70 ตอนต้นนะครับ ก็จะแข่งควบคู่ไปกับรถของ BMW Motorsport เองแล้วก็รถของ Alpina ด้วย โดยความสัมพันธ์ในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยหลายๆครั้งนะครับ ทีมของ Schnitzer Motorsport เนี่ยก็ถูกจ้างนะครับ ให้ขับรถแข่งในชื่อของ BMW Motorsport หรือถ้าไปแข่งในระดับนานาชาตินะครับ ก็จะใช้ชื่อว่าเป็น BMW Team Germany ก็มีนะฮะ หรือถ้าไปแข่งในประเทศของ DTM เองเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่าเป็น BMW Team Schnitzer ครับ แต่นอกเหนือจาก BMW แล้ว Schnitzer Motorsport นะครับ ก็ยังเคยแต่งรถคันอื่นเอาไปแข่งในเยอรมันด้วยนะครับ ก็คือในยุค 70 ตอนปลายเนี่ย พวกเขาได้สร้างรถแข่งให้กับ Toyota นะครับ เป็น Toyota Celica Liftback นะครับ หรือที่มีชื่อว่า Celica LB Turbo เนี่ยครับ รถของเขาเนี่ยเอา Toyota Celica Liftback นะครับ มาแต่งใส่ชุดแต่งอย่างใหญ่เลยนะครับ เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ เพื่อลงไปประชันกับ Porsche 935 ในเวลานั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะครับ แต่อย่างน้อยๆก็เป็นที่จดจำนะครับว่าเคยมีรถจากญี่ปุ่นเนี่ยมาวาดลวดลายในเยอรมันให้เป็นที่ประจักษ์กันแล้วนะครับ แล้ว Schnitzer Motorsport เกี่ยวข้องอะไรกับ AC Schnitzer ก็ต้องขอบอกว่าโดยทางการเงินแล้วไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ แต่ว่าหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ Schnitzer Motorsport นั่นก็คือ Herbert Schnitzer เนี่ยเขาได้ไปจับมือกับนายบิลลี่โคลแห่งโคกรุ๊ปนะครับ ผู้ซึ่งเป็นเหมือนขาใหญ่ในวงการขายรถยนต์ในเยอรมนีนั่นเองครับ โดยการร่วมมือนี้พวกเขาได้ก่อตั้งแบรนด์ใหม่ขึ้นมา มีชื่อว่า AC Schnitzer โดยคำว่า AC นั้นสะท้อนถึงทำเลที่ตั้งของบริษัทนั่นเอง นั่นก็คือเมืองอาเคนที่ซึ่งในเมืองอาเคนนี้รถยนต์ทุกคันจะต้องใช้ป้ายขึ้นต้นว่า AC จึงเป็นที่มาของคำว่า AC Schnitzer โดยแต่ดั้งเดิมนะครับ AC Schnitzer เนี่ยก็ specialize นะครับในเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ BMW มาตลอดนะฮะแต่ง BMW แทบทุกรุ่นนะครับให้มีสมรรถนะสูง และมีรูปร่างโดดเด่นนะครับ รถที่เด่นและโดนใจของผมมากเลยนะครับ ก็คือ AC Schnitzer CLS 2 นะครับ ที่ใช้พื้นฐานเป็น BMW E36 Coupe นะฮะ อีกคันก็น่าสนใจครับ มีชื่อว่า AC Schnitzer GP 3.10 Gas Power นะครับ 335i นะครับ แต่ใช้แก๊ส LPG รถคันนี้ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 318 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือเป็นรถยนต์ที่ใช้แก๊ส LPG ที่เร็วที่สุดในโลกครับ อีกคันหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือ AC Schnitzer ACL 2 นะครับ โดยรถคันนี้ก็สร้างขึ้นโดยตัวไม่ใช่ M2 นะ แต่เป็น 235i เอามาทำเป็นสีเขียวเหมือนกันสีเขียวล้อแดง สวยมากและก็เร็วมากเลยครับ ถึงแม้ AC Schnitzer นะครับจะมีความสัมพันธ์กับ BMW มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะ แต่เขาก็ไม่ได้ปิดตัวนะครับ ว่าจะต้องทำให้กับ BM เสมอไปนะฮะ เพราะว่าก็ยังมีรถแบรนด์อื่นๆที่ AC Schnitzer ทำงานร่วมด้วยนะครับ เช่น Mini นะครับ Land Rover และก็ Jaguar แต่ล่าสุดนี้ครับเขากลับไปสู่รากเหง้าของ Schnitzer Motorsport นะครับ นั่นก็คือ AC Schnitzer Toyota GR Supra นั่นเองครับ เอาจริงๆมันก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่า Supra รุ่นล่าสุดนี้นะครับกับ BM Z4 นะครับ ด้านเนื้อในแล้วมันก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็เลยเป็น Toyota Supra ที่แต่งโดย AC Schnitzer ครับ ส่วนสินค้าขายดีครับของ AC Schnitzer นะครับ เดานะครับว่าอะไรครับล้อแม็กนั่นเองครับล้อแม็กของ AC Schnitzer เนี่ยโด่งดังมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยนะครับตั้งแต่ยุค 80 เลยนะฮะลาย Type 1 อันโด่งดังของเขาเนี่ยใส่กับรถยุค 80 90 สวยหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับก็น่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่เราจะได้พบกับรถยนต์ BMW M3 ที่ถ่ายทอดตำนานของ AC Schnitzer CLS 2 หนึ่งเดียวในประเทศไทยคันนี้กับพวกเรา Car Culture Thailand ครับ
จริงๆผมเห็นรถคันนี้ชุดแต่ง AC เนี่ย ตอนแรกผมเห็นในนิตยสารก่อน ตอนนั้นมันมีงานบ้านเรานี่แหละที่เปิดตัว E36 มันมีรูปที่เราขึ้นเป็นว่าเป็น M3 E36 AC Schnitzer หลายปีละไปที่เยอรมันและเห็นในโชว์รูมของ AC Schnitzer มีคันนี้จริงๆ เฮ้ยมันดู not bad นะ มันดูสวยกว่าที่คิด เพราะว่าด้วยความที่เป็นสีเขียวกับมีการขลิบวงล้อเป็นสีเหลืองเนี่ย AC ทำให้ดูออกมา เอ้ยมันดูลงตัวมาก รถมันดูแบบมีเสน่ห์ของมันเองตามสไตล์ AC จริงๆถ้าย้อนไปเนี่ยสมัยก่อนคงไม่มีใครชอบสีเขียวแต่ผมส่วนตัวผมชอบ มันก็เลยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เอ้ยทำให้เรารู้สึกมันโดนใจ ผมบาสนะครับ อันนี้รุตศรีลุงธรรมเป็นเจ้าของ BM M3 E36 AC Schnitzer นะครับ ผมเห็นคนที่เริ่มทำตั้งแต่ตอนแรกๆทำอยู่ที่อู่อู่หนึ่งซึ่งผมรู้จักเขากว่าที่จะมาถึงมือผมเนี่ยมันผลัดเปลี่ยนมา 4-5 มือแล้ว จนสุดท้ายเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ย คันนี้มันต้องโดนเราสักทีแล้วล่ะ เราก็เลยว่าอ่ะโอเคพอล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปคุยเมื่อตอนต้นปีกับพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของอยู่ เขาก็ชั่งใจจะขายไม่ขายสุดท้ายเขาก็ยอมขายเราครับ เราก็เลยได้มาครอบครองเมื่อต้นปีนี้เอง เสน่ห์อันแรกเลยของมันคือเรื่องสีเขียว ถ้าย้อนไปเนี่ยสมัยก่อนคงไม่มีใครชอบสีเขียว แต่ผมส่วนตัวผมชอบมี AC Schnitzer นี่แหละไปเป็นคนไปทำเป็นสีเขียว และทำให้เป็นโลโก้แบรนด์ของ AC Schnitzer มาเลย ด้วยรูปทรง part ที่ใส่เข้าไปกับ คาร์บอนที่อยู่ข้างในมันดูแล้วมันลงตัวมันกลายเป็นเหมือนรถ track ที่มาวิ่งบนถนนได้ มันก็เลยเหมือนว่ามันเป็นนี่คือเสน่ห์ของ AC Schnitzer นะ ในเรื่องสมรรถนะผมว่าอันนี้มันคือ M3 E36 อะครับ ก็คือสมรรถนะเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ารถ M คือรถเหมือนรถ track car ที่ใช้ daily use ได้ แต่เสน่ห์อีกอย่างของ AC ก็คือด้วยคันนี้มันเหมือนจริงๆ มันไม่มีรถแท้ รถแท้ของมันคืออยู่ที่ AC Schnitzer ซึ่งจริงๆที่ผมเคยถามมามันมีอยู่แค่ 3 คันในโลก 2 คันคือรถ track car ที่เขาเอาไว้วิ่งเล่นจริงๆ ซึ่งไม่ได้ลงแข่งด้วย ส่วนอีก 1 คันอยู่ในโชว์รูมของ AC Schnitzer เองนะครับ ซึ่งคันนี้จริงๆแล้วมันเป็นต้องเรียกว่าคัน replica part ทุกอย่างไม่มีของแท้ เป็น part ที่บ้านเราปั้นขึ้นมาเอง แต่ใช้เฉดสีที่เหมือนที่สุด แล้วก็ทำได้ตามตรงนิตยสารกับรถแข่งจริงๆของเขามากที่สุด มันก็เลยดูแบบเฮ้ย ดูแล้วใกล้เคียงกับคัน AC Schnitzer มากที่สุด มันก็เลยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เฮ้ยทำให้เรารู้สึกมันโดนใจ เพราะมันไม่มีของแท้ คันนี้ขึ้นมาทำออกมาที่แบบใกล้เคียงที่สุดแล้ว ตรงนี้มันเป็น M3 E36 น่าจะเป็นตัวท้ายๆแล้วครับ มันจะมี shape ด้านหลังที่เป็นโป่งขึ้นมาอีกนิดนึง ต้องบอกว่าเป็นรถทำจาก 320i สมัยก่อน แล้วก็มาเอาชุดวางของ M3 E36 มาลง จริงๆ ผมเคยขับ M3 E36 มาผมว่าสมรรถนะไม่ต่างกันครับ เรียกว่าไม่ต่างกัน เพราะยังไงมันอยู่ใน body เดียวกัน ซึ่งเวลาเราเอาเข้ามาหรือเอามาลงเนี่ยยังไงมันต้องยกขึ้นมาทั้งคันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง เครื่องยนต์รถระบบทุกอย่างมันต้องมาทั้งหมด พร้อมๆกัน ซึ่งถามว่ามีความต่างไหม จากที่เคยขับ M3 E36 นะฮะ ผมรู้สึกไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ character ครับ ผมว่ามันเป็นรถที่เสน่ห์ของ การลากรอบ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ NA เครื่อง 3,000 ซึ่ง ผมว่ามันหาได้ยากแล้วนะตอนนี้เพราะส่วนใหญ่จะเป็นเทอร์โบไปหมดแล้ว เสียงของเครื่อง 6 สูบ NA เวลาลากรอบเนี่ยเสียงมันมีเสน่ห์ เรียกว่าเสน่ห์ที่แบบไม่เหมือนใครเลยดีกว่า เพราะว่าในตลาดว่า NA เครื่อง 3,000 เนี่ยมันแทบจะไม่มี เสียงมันเหมือนรถแข่งนะครับ เสียงมันเหมือนรถแข่งสมัยก่อนที่ เวลาลากรอบเนี่ยมันฟาดด้วยรอบที่มันฟาดเวลารอบ high rev สูงๆเนี่ยเสียงมันออกมาหวานมากๆ ถ้าใครได้ลองฟังดูแล้วจะรู้เลยครับว่าเอ้ยเนี่ยเสียงคือเสน่ห์ของ M3 ด้วยนะ จริงๆถามว่าขับไปไหนอ่ะก็มีขับเล่นวันเสาร์อาทิตย์ครับ ก็ขับไปตาม meeting รถอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ขับไปไหนไกลๆเลย แต่เราขับไปกี่งานก็มีคนมองทุกงานนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีเสน่ห์พอสมควรเหมือนกัน E36 Coupe เนี่ยค่าราคาเนี่ยอันนี้แล้วแต่ความพอใจเลยครับ ก็คือผมเห็นตั้งแต่ E36 Coupe จริงๆ ก็ประมาณอยู่ตั้งแต่ 400,000 จนถึง 500,000 นะครับ แต่ถ้าเป็นขยับขึ้นมาเป็น M3 เนี่ย ด้วยความที่ว่ารถมันเริ่มหายากแล้ว มันขยับราคาขึ้นไปที่ล้านกว่าแล้ว ถ้าตัวรถคันนี้อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านถ้วนครับ ก็อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ มันเป็นรถ replica ที่เป็นรถที่ทำขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับรถคันจริงมากที่สุด ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้แพงไม่ได้ถูกกันนี้เท่าไหร่ละ แต่ถ้ามีคนอยากได้จริง ๆ ก็ตอนนี้ยังไม่ขายครับ <laughs> คิดว่าอีกยาวครับ ก็เดี๋ยวลองไปนั่งรถกับผมดูไหมครับ สักรอบหนึ่ง น่าจะให้รู้จักรถคันนี้ดียิ่งขึ้น
โอเคครับไปครับ
ครับผม
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่บาสนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ โอ้โห เรา รู้เรื่องของ Pass CLS2 กันมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้เราอยากรู้พิษสงของ E36 M3 แล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะต้องให้คุณบาส present นิดนึง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันไปเรื่อยของมันเลยนะ
มันจะยาวๆครับด้วยนิสัยเครื่อง
ใช่
NA มันจะลากไปยาวๆยาวๆไปเรื่อยๆเลย
โอ้โห
แต่มันจะไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ที่มันกระโชกโฮกฮากคือแบบพุ่งออกไปเลย
ครับ
คือมันเป็นสายรถแบบลากรอบอะครับ ก็คือคุณต้องลากรอบแล้วมันจะไปเรื่อยๆของมันเลยแต่
นุ่ม ใช่มันขึ้นนุ่มๆเลยนะ
ใช่แต่เสียงมันจะมีเสน่ห์มาก
โอ้โห ใช่ เสียงหกสูบ Straight Six
ใช่ครับ
โอ้โห ปกติใช้คันนี้บ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยครับ ก็คือเอาไว้ขับเล่น
อ่า
ขับเล่นสนุกสนุก
ครับผมเทียบกับรถยุคปัจจุบันเนี่ยครับ
อ่า
คิดว่าคันนี้มันมีเสน่ห์ในการขับขี่ที่แบบ เฮ้ยเราชอบอะยังไงบ้าง
ต้องบอกว่ามันเป็นวัยที่เราเห็นตอนช่วงที่เราเล่นรถใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
M3 เนี่ยเป็นอะไรที่เราเอื้อมไม่ถึง เราตอนช่วงที่ผมวัยรุ่น
อืม ครับ
พอมันเอื้อมไม่ถึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีดีอะไร
อ่า
ทำไมมันถึงดูแล้วมันมีเสน่ห์ผู้ชายทุกคนเขาแบบไม่ได้ชอบ GTR ก็จะชอบ M3
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแล้วตอนนั้นอ่ะผมเคยเห็น
ครับ
ตอนผมอยู่มัธยมเคยเห็นมีรุ่นพี่
ครับ
อยู่มหาลัยเขาขับ M3 E36 มา
อืม
คันสีน้ำเงินว่าเฮ้ยมันเท่มากอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความฝันของเราว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีนะ
ครับ อืม
เออ
เวลาขับไปไหนมาไหนเนี่ยครับ reaction ของคนที่ได้เห็น เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นผู้ชายสายรถเนี่ยก็จะบอกเฮ้ยคันนี้แม่งสีแม่งเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยคืออารมณ์เดียวกับพวกเห็น
อืม
GTR R32 เลยเพราะว่ามันอยู่ในยุคเดียวกัน
อา ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะ GTR เขาก็ทำแข่งกับรถยุโรปอยู่แล้วเอ้ยรถเยอรมันอยู่แล้วซึ่ง
อา
M เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาพยายามจะฟันกันให้ได้ซึ่งพิกัด
อา
R32 กับ M3 E36 เนี่ยมันอยู่ในพิกัดเดียวกันเลย
อาใช่เครื่อง6สูบเหมือนกัน
ใช่60เหมือนกันแต่ว่านี่เป็น NA ไอ้นู่นมันเป็นเทอร์โบ
อาเทอร์โบ อา
แต่ด้วยสมรรถนะเดิมๆเนี่ยโอ้โหไม่หนีกันเลยครับ
ครับ
มันเลยทำให้ตัวรถมันดูมียิ่งมีเสน่ห์
อา
เออ
ครับผมอย่างงี้นี่ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าพวก service อะไรต่างๆเนี่ยก็คือ service เหมือน M3
ใช่ครับก็มันก็คือ
แต่
M3 ทั่วไปเลยก็คือเป็น M3 เดิมๆคันหนึ่ง
ใช่ครับ แต่ที่จะยากนี่ก็น่าจะเป็นชุด part นะ
ใช่แล้ว
โอ้โฮ อันนี้พอจะทราบไหมครับว่าเจ้าของเดิมเขาปั้นมาจากที่ไหน
ผม จำไม่ได้แล้วว่าเจ้าของคนแรกที่ทำเนี่ยจริงๆคันนี้เปลี่ยนมือมาหลายรอบมากๆแล้วซึ่งผมเนี่ยรู้จักตั้งแต่คนแรกเลยคนแรกที่ทำเลยตั้งแต่อู่
อืม อา
SS Body คือ
อืม
เขาอ่ะไปเอาเบอร์สี part จาก AC มาแล้วก็เอารูปภาพจาก AC มาแล้วทำตามเหมือน AC เลย
อ๋อ
ซึ่งตอนเนี้ยล้อลายนี้สเปคนี้ที่สำหรับ M3 จริงๆอ่ะผมว่ามันน่าจะหาไม่ได้แล้ว
อา
แล้วก็หางหลังของ Ac Schnitzer ของที่ปั้นมาเนี่ยให้ใกล้เคียงของแท้เนี่ยก็
ครับ
ไม่น่าจะมีคนหามาได้แล้วนี่กำลังคิดเลยเขามัน
อืม
หายหรือมันเสียไปขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงกับมัน
<laughs> ครับ
นั่นแหละครับ
ก็คงต้อง
เรา
ปั้น
ต้องดูแลมันดีๆ
ใช่
ปั้นก็กลัวว่ามันจะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือน อา อันนี้เป็นเบาะอะไรนะครับ
อันนี้เป็นตัว Recaro SPG ครับ
อ๋อเป็น SPG
ใช่เป็น SPG แต่เป็น Kevlar
อืม
ผมจำไม่ได้ว่ามันจะเรียกว่า SP อะไรนะมันจะมีชื่อเรียกของมัน
ครับ
แต่ทรงเนี่ยมันคือ SPG
อาถือว่าอันนี้เป็นเบาะไซซ์ใหญ่เหมือนกันนะนั่งสบาย
ไซส์ใหญ่สำหรับคนตัวใหญ่จะนั่งได้
ครับเพราะรู้สึกว่าผมเคยนั่ง SPG อันหนึ่งอะ <laughs> มันบีบก้นผมเลย
ใช่เพราะ SPG มันจะมี
<laughs> หลายไซซ์
ของแท้เนี่ยก็ผมจะมีจำได้ว่ามีหลายไซส์มีหลายขนาด
ครับ
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ใหญ่เกือบจะใหญ่ที่สุดของเขาแหละ
อ
มันก็เลยทำให้รู้สึกืมันนั่งสบายหน่อย
ม ครับ
ก็ถือว่าเป็นรถที่ขับ ใช้ได้นะแบบได้อารมณ์แบบยุคเก่าๆอ่ะผมก็บอกว่ายุค
อา
90
ครับ
คือยุค 90 ทุกคนจะมองถึง JDM นะอันนี้มันเป็นยุค
อะฮะ
90 ของยุโรป
อา
มันก็จะแบบว่าในตอนนั้นมันก็คือถือว่า M3 E36 เนี่ยมันก็เป็นรถใน Legend ของสาย BM อยู่แล้ว
อาครับผม
ก็ซึ่งเป็นรถที่แบบ สร้างชื่อมาระดับหนึ่งจนกว่าก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็น M3 E46
ครับ
ซึ่งบล็อกเครื่องจริงๆอ่ะบล็อกเครื่องมันคล้ายกันเลย
อา
แทบจะเหมือนกันเลย
จริง
ต่างกันที่เทคโนโลยีที่ M3 E46 อ่ะเทคโนโลยีมันเยอะกว่า
ครับ
นะครับ แต่ที่มันเป็นเสน่ห์ของมันคือเสียงมากกว่าที่ผมว่านะ
ครับ
เสียงหกสูบ ไม่มีเทอร์โบ NA เวลาลากรอบมันจะลากแบบเสียงมันจะแบบไม่ได้ดังจนหนวกหูแต่เสียงมันเพราะ
ครับ
อ่า
ไหน sample อีกสักรอบได้ไหมฮะ
ได้
<laughs> โอ้โหขอบคุณมากนะครับ โอ้โห โอ้ ผมชอบมันมากเลยนะมันเขาเรียกว่า มันมี การดึงที่แบบไม่ได้กระโชกเข้าห้างมากแต่มันดึงไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
มันไปเรื่อยๆยาวๆเลยครับ
ใช่
ลากได้ถึง200กว่าก็คือไปยาวๆเลย
โอ้
ซึ่งก็นับปีเนี่ยผมว่ามันถือว่าสมรรถนะมันเป็นระดับในยุคนั้นอ่ะมันถือว่าโอเคมากเลยนะแต่ก็ยุคนี้มันก็แบบ
ครับ ใช
มันก็คือรถ่เก่า แต่โอเคในเรื่องของเสน่ห์กับอารมณ์มันอ่ะ
เออ ครับ
ก็ ต้องเทียบว่าถ้าคนชอบก็คือเหมือนเปรียบเทียบก็คือ R32 อันนี้ก็คือเหมือน R32 ของเยอรมัน
อืม อ่า
อ่า
ใช่ เห็นคุณบาสเนี่ยมี BM หลายรุ่นเลยแล้วก็ หลายช่วงปีด้วย
อ๋อใช่ครับ
แล้วส่วนใหญ่จะเป็น BM สไตล์ Roadster
ด้วย
ยัง
คือด้วยความผมเป็นคนชอบรถสปอร์ต
อ๋อ
อ่าแล้วก็เป็นแฟนก็เรียกว่าเป็นแฟนคลับของ
ครับผม
BM อยู่แล้ว
อ่า
เคยขับยี่ห้ออื่นมาบ้างแต่ก็รู้สึกว่าเราจูนไม่ติดจูนกับ BM
เขาจูนกับเขาติดที่นี่
จูนกับ BM ติดมากกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ โอ้โห มันเป็นรถที่ ถ้าเกิดว่าคากายได้ขับเราจะต้องติดใจทุกคนนะ BM เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ต้องบอกว่าถ้าใครได้ลิ้มลอง
อืม
M แล้วเนี่ยเลิกยาก
เออ
ใครเข้าสาวก M แล้วจะเลิกยากครับ
โอ้โห มันมีเสน่ห์แบบมันมีเสน่ห์ในตัวเองอ่ะขึ้นมาทุกรุ่นทุกรุ่นทุกรุ่นเลยนะ
ใช่ มันไม่ได้เป็นรถที่เร็วที่สุดนะผม
ครับ
ว่ารถที่เร็วที่สุดมันมีมากกว่านี้แต่แค่ว่ารถที่มันใช้งานได้และสมรรถนะสูงอ่ะผมว่า M Car เนี่ยเป็นอะไรที่ผมยอมรับนะว่ามันเจ๋งจริง
อืม ครับ
อ่า
นะฮะก่อนปิดกล้องนะฮะให้ พี่บาสฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่ อยากหา BMW E36 Coupe มาครอบครองนะครับ
ก็ยังไงมันเป็นรถเก่าอะครับก็คนที่เล่นกับมันต้องเข้าใจมันนิดนึงว่ามันก็ต้องมีการ
ครับ
maintenance ที่ค่อนข้างสูงนะ
อืม
แต่ถ้าใครได้ลิ้มลองและดูแลมันอย่างดีผมว่ามันมีคุณค่าต่อไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
นะครับก็
ครับผม
ถ้าใครที่คิดว่าจะลองเล่นผมว่ามันไม่ผิดหวังหรอก
อ่า
ด้วยเสียงด้วยกำลังเครื่องยนต์ด้วยสมรรถนะที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ผมว่ามันมีเสน่ห์มาก
ครับผม
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่บาสมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมที่ให้เกียรติรายการนะครับได้มา สัมผัสนะครับ BMW M3 นะครับ E36 ที่มาพร้อมกับ part
AC Schnitzer
Ac Schnitzer ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Car Culture Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ ในวันจันทร์หน้าเวลาดี 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ผมอนิรุทธศรีรุ่งธรรม ขับ BMW Ac Schnitzer CLS II ครับ